วันนี้มาปลูก มาดูก็ปลูกอ้อยนาผู้ช่วยออมด้วยจ้ะผู้ช่วยออมบ้านหนองไผ่ ตำบลโบสถ์อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา แม่อ้อยลำงามเจเนาะลำยาวแกเนาะ แล้วเราก็ไปกินข้าวบ้านนี่วันเนี่ย ที่ปลูกอ้อยก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลยนะคะใช้อะไรนะ30-00กี่ไร่เนี่ย5ไร่ใช้อ้อยกี่ตัน ตกไร่ละตัน ตันกว่าๆโอ้5ไร่ใช้อ้อยตันกว่าๆดู วิธีเขาปลูกเขาก็จะใช้คนเนาะแล้วก็จะใส่ปุ๋ยพร้อมเลยอันนี้เป็นนาแล้งเนาะ ปลูกอ้อยนาแล้งค่ะ โอ้5ไร่จะได้อ้อยประมาณ70ตันเนาะ เขาก็เพิ่งจะทดลองปลูกในนาเนาะปีนี้ มันจะได้เยอะกว่าข้าวหรือเปล่านะเพราะว่าใส่ข้าว ถ้าใส่เขาได้เท่าไหร่ ใส่เขาได้2ตันกว่า โอ้70ตันราคาต่างกันไหม เขาตันละหมื่นอ้อยตันละเท่าไหร่ อ้อยตันละเท่าไหร่ 2,000อ๋อ ลงทุนไปเท่าไหร่คะ ลงทุนไร่ละ2,500 5ไร่ก็10,000 5ไร่12,000รวมหมดทุกอย่าง รวมค่าแรงค่ารถค่าไร่ทุกอย่าง ยังเลย โอ้ ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ แต่หาไร่ก็ปลูกครึ่งวันเองเนาะ หาไร่ปลูกครึ่งวัน โอ้
ลอง
ถ้า
ในน้องอันหัวน้องนั่น
ทำดีๆไร่หนึ่งได้20 ตันเลย
ที่นี่ลองดูว่า ตัดที่แค่ตันละ1,500เอา
อืม
ยืนต้นตันละ1,500
เออยืนต้นตัน
20 ตันก็ 30,000
20 ตันนะ
ไหลหนึ่งเนี่ย30,000แล้ว
อ๋อ 30,000เรายังไม่หักอะไรออกเลยใช่ไหม
ยังไม่หักเลย
ใช่ยังไม่ทันหัก
แต่ว่ามันก็จะดีกว่าเขาหน่อยนึงเนาะ
เอามันได้2ต่อ3ต่อถ้าว่ามันงอกมันก็เก็บออก
มันก็ลงทุนหน่อย
อ๋อมันจะได้ต่อ
ไม้ไปตัว
มันจะได้ต่อมันอีกเนาะ 2-3 ต่อ ของนาจิ้มมันจะได้3 ต่อหรอมั้งเห็น ปีนี้ปีที่3อ่ะ
โอ้ยที่มันเพิ่งปลูกตอนไหนทางนี้นะ
ต่อแรกดอกปีที่แล้วเก็บไปแล้วเนาะ
น้องกวงนะน้องกวงนะตัว
ก็น้องกวางน่ะ ต่อ3แล้วต่อ3นี่จะเป็นต่อ 4 แล้วแหละ
เพราะว่าถ้ามีน้ำแสงก็ได้ถึง7-8ตัว
เนี่ย
ลุงนึกโคมันมาเลาะคล้องเลาะไอ้มันได้หลายตัวเลย
มันสูบน้ำใส่
เดี๋ยว
มันนะ มาไม่ต้องลงทุนเลยนะ
ถ้ากระเด็นนี้มันมีกินนะ
ก็อันคือปีแร
อันในหน้ามันได้แหละ
กเราลงทุนไปมันก็จะเป็น
ทีหลังก็ใส่ตะปุยเลย
ปีหลังเรามาก็ได้ใส่ตะปุ๋ยเนาะมันไม่ต้องลงทุนอีกเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันลงทุนหน่อยลงเนาะคือปลูกครั้งเดียว
มัน มันปลูกธรรมชาติ
ได้ประมาณ3 ต่อ4 ต่อแหละเนาะคือโอเค
ในหน้ายังงอกกับ3-4ตัวมัน
โอเคเลย
ถ้าสวนจะสูงหลายแบบ2ตัวแบบ
กระดันทุกกระดันทุก
ให้หนุนกินได้
อืม เนาะ รถตุ๊กๆ เนาะ รถตุ๊กๆ รถไถ เดี๋ยวนี้ โอ้ พัฒนาด้วย ขนาดรถไถยังมีแอร์เลยเนาะ ไม่งั้นมันก็ร้อนเนาะ
รถนอกเนาะ
เครื่องมันมาจากนอกเนาะ
รถมันมาจากตู้แอร์ผม
เนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ นี่ไง มาจากอะไร ชลบุรีเหรอ ตลาดแทรกเตอร์ชลบุรี